สวัสดีค่ะ เรามาเตรียมตัวรับมือก่อนที่จะเข้าหน้าฝนกันดีกว่าเนาะ โรคที่จะมากับน้ำฝนส่วนมากก็จะเป็นเชื้อราค่ะ หลายๆคนอาจจะบ่นว่าก็พ่นยากันเชื้อราอยู่นะ แต่ว่าทำไมถึงรักษาเชื้อราไม่หาย วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้ค่ะ ว่าทำไมพ่นยาแล้วถึงรักษาไม่หาย กุหลาบส่วนมากที่จะเจอเชื้อราก็คือจะเป็นพวกราใบจุด แอนแทรคโนส อ่า Dieback รากเน่าโคนเน่าอะไรประมาณนี้ค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดเชื้อราก็คือส่วนใหญ่จะเกิดจากความชื้น เครื่องปลูกระบายน้ำไม่ดี อย่างเช่นดินแน่นดินแฉะน้ำขัง แล้วก็ถ้าฝนมันตกบ่อยๆเนี่ยใบกุหลาบเขาจะเปียกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะทำให้เชื้อรามันแพร่กระจายได้ดี ส่วนที่ถามว่าทำไมพ่นยาแล้วยังรักษาอาการเชื้อราไม่หายก็เพราะว่ากุหลาบเขาเป็นเชื้อราได้หลายจุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางรากทางต้นแล้วก็ทางใบ ยาบางชนิดมันไม่ได้ครอบคลุม มันไม่ได้สามารถรักษาได้ทุกอาการนะคะ ยาบางตัวเขาจะเก่งในเรื่องของการรักษาอาการเชื้อราที่เกิดบริเวณเหนือดินขึ้นไป เหนือดินก็คือตั้งแต่บริเวณลำต้นไปจนถึงปลายยอด ถ้าหากว่ากุหลาบของเรามีอาการรากเน่า รากมันอยู่ใต้ดินใช่ไหม เพราะฉะนั้นยาตัวนี้จะไม่สามารถช่วยในเรื่องของอาการรากเน่าได้เลยค่ะ ถ้าจะรักษาให้หายจริงๆก็คงต้องใช้ยาให้เหมาะสมกับโรคนั้นๆ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ายาตัวไหนมันสามารถรักษาอาการแบบไหนได้บ้าง ท้ายคลิปนี้เราจะมีชื่อยาแล้วก็ คุณสมบัติของยาแต่ละชนิดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูในเรื่องของชื่อยา เราต้องมาทำความรู้จักในเรื่องของอาการของโรคเชื้อราที่เกิดกับกุหลาบกันก่อนเนาะ นี่เขาเรียกว่าเชื้อราใบจุด เริ่มแรกเนี่ยอาการบนหน้าใบจะเป็นจุดสีน้ำตาลอ่อนไปจนถึงดำ พอเชื้อลามเยอะแผลมันก็จะกระจายวงกว้าง ใบจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็หลุดร่วงไป ส่วนมากมันจะเกิดกับใบแก่ แล้วก็ใบที่อยู่บริเวณโคนต้นที่มันไม่ค่อยโดนแสงแดดส่องถึงอะค่ะ พอใบร่วงจนหมดต้นเนี่ยการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารมันก็จะไม่เพียงพอทำให้ต้นอ่อนแอ ถ้าหากว่าต้นไหนแข็งแรงเขาก็จะแตกกิ่งใหม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนมันยังคงตกต่อเนื่องเรื่อยๆก็อาจจะทำให้ต้นมีอาการ Dieback หรือว่ารากเน่าร่วมด้วย ทีนี้เรามาดูอาการของรากเน่าค่ะ อาการรากเน่าหรือว่าเน่าขอดินมันจะเกิดตั้งแต่บริเวณรากค่ะ รากแล้วก็ดำลามขึ้นไปจนถึงปลายยอด อาการที่เห็นชัดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือใบเขาจะเป็นสีเหลืองซีด แล้วก็ยอดเหี่ยว หลังจากนั้นเขาก็จะค่อยๆเหี่ยวแล้วก็แห้งตายไปค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอาการของโรคที่เราเรียกว่า Dieback ค่ะ Dieback กับรากเน่ามันแตกต่างกันยังไง รากเน่าเนี่ยมันเน่าจากข้างล่างขึ้นข้างบนใช่ไหมคะ แต่ว่า Dieback เนี่ยมันเน่าจากข้างบนลามลงมาข้างล่างค่ะ วิธีป้องกันและรักษากุหลาบที่เป็นเชื้อราก็คืออย่างแรกเลยก็ต้องไปดูในเรื่องของดินปลูกค่ะ ในช่วงหน้าฝน ถ้าหากว่าฝนมันตกบ่อยแล้วดินระบายน้ำไม่ดีมันก็จะทำให้กุหลาบมีอาการรากเน่าได้ง่าย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องไปเช็คดินปลูกในกระถางของตัวเองก่อนว่ามันระบายน้ำดีหรือเปล่า ถ้าหากว่าดินมันแน่นดินมันแฉะก็ให้รีบเปลี่ยนดินค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ อย่าไปเปลี่ยนตอนที่มันเข้าไปในช่วงหน้าฝนแล้ว เพราะว่าถ้าหากว่าเราเปลี่ยนในช่วงนั้นอ่ะ มันจะทำให้กุหลาบอ่อนแอแล้วก็รากสะเทือนมันจะตายได้ง่ายค่ะ วัสดุที่จะช่วยให้ระบายน้ำดีก็คือแกลบเพอร์ไลท์ถ่าน แล้วก็พวกหินภูเขาไฟต่างๆ ข้อควรระวังเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบใช้มูลไก่แล้วก็เปลือกมะพร้าวสับเป็นเครื่องปลูกเนี่ย ในช่วงหน้าฝนนี่คือหยุดไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าวัสดุพวกนี้มันจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่าย แล้วสำหรับคนที่ปลูกกุหลาบลงดินเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง เพราะว่ามันเปลี่ยนดินไม่ได้ใช่ไหม ก็ง่ายๆเลยค่ะ ทำใจ สอง ปริมาณน้ำ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยเรายังจำเป็นจะต้องรดน้ำกุหลาบในกระถางของเราอีกหรือไม่ ก็ให้ดูในเรื่องของปริมาณน้ำฝนเป็นหลักนะคะ ถ้าหากว่าฝนตกบ่อยตกถี่ตกแรงๆเนี่ยก็คือเว้นไปเลยค่ะ สัก สามถึงสี่ วันเราค่อยมาลดทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนมันตก มันตกทุกวันก็จริง แต่ว่ามันตกแค่แป๊บๆเดียวแล้วตกนิดเดียวอย่างเงี้ย ก็ยังจำเป็นจะต้องลดอยู่ค่ะ สาม แสงแดด สำหรับคนที่ยกกระถางหลบฝนไว้เนี่ย ถ้าหากว่าช่วงไหนที่มีแดดออกก็ต้องยกกระถางออกมาตากแดดบ้างนะคะ เพื่อลดการเกิดเชื้อราที่ใบแล้วก็ราก แล้วก็เตรียมเงินไว้เลยค่ะ เตรียมเงินไว้รักษาหลัง ยกเข้ายกออกแน่นอนกุหลาบสวยแต่หลังเสียค่ะ สี่ หมั่นดูแลความสะอาดบริเวณที่เราปลูกกุหลาบ ขยับกระถางให้ห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ตัดแต่งบริเวณโคนต้นให้โปร่งให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็เก็บใบที่มันร่วงอยู่ในกระถาง หรือว่าร่วงอยู่บริเวณที่เราปลูกกุหลาบเนี่ย เก็บออกให้หมดเลยค่ะ ห้า พ่นยากำจัดเชื้อรา ยาชีวภาพนะคะ สำหรับคนที่ใช้ชีวภาพเนี่ย หลักๆก็จะใช้เป็นไตรโคเดอร์มาค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาสำหรับกำจัดเชื้อราหลายชนิดหลายประเภทหลายร้านก็ลองเลือกซื้อเลือกดูกันนะคะ การจะใช้ชีวภาพให้ได้ผลก็คือต้องใช้ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ พ่นทุกวันหรือจะวันเว้นวันก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องสม่ำเสมอนะสำหรับยาเคมีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อย่างน้อยๆก็คือสองตัวควบคู่กันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็เพื่อป้องกันการดื้อยาค่ะ ยาตัวแรกของเราก็คือแมนโคเซปให้ผลดีในเรื่องของการป้องกันโรคแต่ว่ารักษาโรคไม่หายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จำเป็นที่จะต้องพ่นก่อนที่มันจะเกิดเชื้อราค่ะ ถ้าหากว่าเราพ่นหลังจากที่เชื้อรามันระบาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวนี้รักษาไม่หายนะคะ เขาจะใช้ในเรื่องของการป้องกันราสนิม ราน้ำค้าง ใบไหม้ ใบจุด ตัวนี้เก่งในเรื่องของใบค่ะ สอง เฮกซาโคนาโซล หลังจากยาตัวนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ใช้คำว่าสามารถกำจัดได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการโฆษณาจนเกินจริง แล้วก็อาจจะโดนหมายศาล แล้วก็ไม่มีเงินเสียค่าปรับค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นคำว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้ออกฤทธิ์แบบดูดซึมค่ะ ป้องกันในเรื่องของราสนิม แอนแทรคโนส แล้วก็ราใบจุด ตัวนี้ก็เก่งเรื่องใบเหมือนกัน ชื่อยาที่เป็นชื่อสามัญกับชื่อทางการค้าเนี่ยมันจะเป็นคนละชื่อกันนะคะ อันนี้หลายๆคนน่าจะพอรู้กันอยู่เนาะ สาม แคปแทน ห้าสิบ ตัวนี้ออกฤทธิ์เป็นวงกว้างค่ะ ให้ผลในทางป้องกันโรคพืชที่ป้องกันได้ก็คือจะเป็นพวกโรคเน่าดำ โรคเน่าสีน้ำตาล โรคใบจุด ราน้ำค้าง โรคใบไหม้ แอนแทรคโนส แล้วก็เน่าคอดิน สี่ เมทาเล็กซิล ตัวนี้ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งค่ะ เป็นสารป้องกันประเภทดูดซึม เมื่อพ่นลงสู่พืชแล้วเนี่ยพืชเขาจะดูดซึมเข้าไปตามเนื้อเยื่อ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ค่ะ สามารถป้องกันโรครากเน่า เน่าเข้าไส้ โรคโคนเน่า แล้วก็พวกราน้ำค้างค่ะ ห้า คาเบนดาซิม ตัวนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ เป็นสารป้องกันประเภทดูดซึมค่ะ สามารถซึมเข้าได้ทั้งทางใบแล้วก็ทางราก ช่วยป้องกันในเรื่องของโรคใบไหม้กับใบแห้ง ใบจุดสีน้ำตาล ราแป้ง แอนแทรคโนส แล้วก็พวกใบจุดสีม่วง โรครากเน่าได้ค่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยเวลาใช้แล้วมันจะทำให้มีผลในเรื่องของใบเหลือง แล้วก็ใบร่วงได้ หก อะซอกซิสโตบิน บวกไดฟีโนโคนาโซล ตัวนี้ให้ผลในทางป้องกันค่ะ แล้วก็ออกฤทธิ์เป็นวงกว้าง ป้องกันในเรื่องของแอนแทรคโนส ราใบจุด ราสนิม สำหรับกุหลาบแล้วตัวนี้จัดว่าโอเคที่สุดค่ะ เจ็ด คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ ตัวนี้ป้องกันในเรื่องของเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียค่ะ โรคแคนเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นสารประกอบของทองแดงค่ะ กลไกการทำงานก็คือเมื่อทองแดงทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วมันจะได้เป็นความร้อน ความร้อนมันก็จะมาฆ่าพวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรีย แต่ว่าผลข้างเคียงของมันก็คือเวลาเราใช้ในอัตราที่สูงหรือว่าบางทีผสมตามอัตราส่วนนั่นแหละ มันก็จะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้ค่ะ ตัวนี้ทำให้ใบเสียหายได้ง่าย แปด โพพีเนฟ เจ็ดสิบ ให้ผลในการป้องกันค่ะ ป้องกันโรคพืชอย่างกว้างขวาง เช่น โรคใบจุด ใบไหม้ แอนแทรคโนส โรคเน่าดำ โรคราสนิม โรคราแป้ง เก้า ฟอสอีทิลอลูมิเนียม ตัวนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งค่ะ ป้องกันในเรื่องของยอดเน่า รากเน่า โคนเน่า ออกฤทธิ์ดูดซึมในสองทิศทาง คือดูดซึมจากท่อน้ำขึ้นสู่ยอด แล้วก็ท่ออาหารลงสู่รากค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องเชื้อราแล้วก็วิธีการป้องกันเชื้อรา ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ มีหลายๆคนบอกว่าอยากให้ทำคลิปยาวๆหน่อย เพราะว่าบางทีคลิปมันอาจจะสั้นเกินไปใช่ไหมคะ ในฐานะคนทำคลิปอะเอาจริงๆนะอยากทำให้มันแบบยาวๆ แล้วก็อยากทำออกมาหลายๆคลิปเลยค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าไม่ไหวจริงๆ ลองนึกสภาพตอนเราเห็นตอนเราเห็นคนอื่นทำคลิปเนี่ยเราคิดว่ามันง่ายมากเลยนะ พอลองมาทำเองคือนั่งพูดคนเดียว สามนาทีอะเต็มที่แล้วสำหรับเรา แล้วคนที่แบบว่าเขาพูดตลอดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือแบบนับถือมากเลยเขาทำกันได้ยังไง ตั้งแต่เริ่มทำคลิปมาจนถึงตอนเนี้ยเราเริ่มไม่คุยกับคนอื่นแล้วนะคะ เราเราเริ่มจะมาคุยกับตัวเองอย่างเดียวแล้ว แล้วก็ช่วงเนี้ยเริ่มจะคุยกับต้นไม้ คุยกับกิ่งไม้รู้เรื่องแล้วแหละ ความจริงมันคงไม่ใช่เพราะคลิปหรอกเนาะ มันอาจจะเป็นที่เราบ้าอยู่แล้ว เราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ